ค่ะสำหรับรายการต่อไปก็จะเป็นรายการของวันที่ ยี่สิบ มกราคม รับคืนกระเป๋าสตางค์จำนวน หนึ่ง ใบจากบริษัทโค้ชจำกัด อ้างถึงใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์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 สาม และออกใบลดหนี้ให้ลูกค้าค่ะ เราจะไปดูที่โปรแกรม เราจะเข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้า กดปุ่ม Workflow เลือกที่ใบลดหนี้สินค้า จะมี หนึ่งจุดสี่ ใบลดหนี้ขายสด หนึ่งจุดห้า ใบลดหนี้ขายเชื่อ ในที่นี้เราจะเลือก หนึ่งจุดห้า ใบลดหนี้ขายเชื่อ ค่ะ ก็ขึ้นแบบนี้นะคะ เล่มเอกสารที่เราจะใช้ก็คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบลดหนี้เงินเชื่อ ให้กดโอเคค่ะ เข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่มีรายการใดแล้วก็จะเพิ่มโดยกดปุ่ม เอฟ สาม ค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงในหน้านี้เราจะยังไม่ใส่นะคะ เราจะมาใส่วันที่เอกสารก็คือวันที่ ยี่สิบทับศูนย์หนึ่งทับห้าสี่ ค่ะ ถ้าโปรแกรมขึ้นแบบนี้ให้เรากดโอเคนะคะ ลูกค้า รหัสของลูกค้าเราจะใส่เป็นจุดนะคะ แล้วก็ Enter เราจะเลือกบริษัทโค้ชจำกัด รหัส ซี ศูนย์สาม กดเลือกค่ะ บริษัทโค้ชจะมียอดหนี้ขณะนี้อยู่ สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด บาท แล้วก็กดโอเคเลยนะคะ โปรแกรมถามว่าใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษี ให้เรากด Yes ค่ะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูที่ค้นเอกสารอ้างอิง เราจะเห็นว่าเป็นตัว N ให้เราเปลี่ยนจากตัว N เป็นตัว Y นะคะ ค่ะ ประเภทเอกสารคือ เอส ไอ เล่มที่ที่เราใช้อยู่แล้วก็คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ส่วนเลขที่ภายใน หากเราไม่ต้องการใส่ข้อมูลให้เราใส่จุดและ Enter ค่ะ ค่ะ เราก็จะเลือกรายการ Invoice ที่จะอ้างอิงนะคะ ที่ตามโจทย์ให้มาก็คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ เราก็กดเลือก หรือ Enter ที่คีย์บอร์ดได้เลยค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะบันทึกมาให้โดยอัตโนมัติแบบนี้นะคะ ให้เรากดโอเคค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการลดจำนวนหรือไม่ ในที่นี้เราต้องการลดจำนวนนะคะ ให้เรากด yes ค่ะ ค่ะ เราจะมาดูที่รายการสินค้านะคะ ตามโจทย์ก็คือ เราจะรับคืนกระเป๋าสตางค์จำนวนหนึ่งใบ ส่วนกระเป๋าเป้เราไม่ได้รับคืนนะคะ แล้วก็จะลบกระเป๋าเป้ออกโดยกด เอฟ สาม ลบสินค้านะคะ หากยังมีบรรทัดตรงนี้อยู่ก็ให้เรากด Enter ค่ะ ก็จะหายไปนะคะ ค่ะ หากเราตรวจสอบว่ากระเป๋าสตางค์รับคืนจำนวนหนึ่งใบ มูลค่า สามพันห้าร้อย บาท หากตรวจสอบถูกต้องแล้ว ให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมก็จะเชื่อมโยงไปในบัญชีที่เกี่ยวข้องต่างๆ ที่เราเห็นก็คือบัญชีแยกประเภทนะคะ โดยลงบัญชีที่ voucher เลขที่ เอส จี ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม วันที่ ยี่สิบทับศูนย์หนึ่งทับห้าสี่ หัวของ voucher ก็คือ เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 หนึ่ง บริษัทโค้ดรหัส ซี ศูนย์สาม ลงบัญชีก็คือ เดบิต สินค้ารับคืนและส่วนลด รหัส สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม สามพันห้าร้อย บาท เดบิตภาษีขาย รหัส สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ สองร้อยสี่สิบห้า บาท เครดิต ลูกหนี้การค้า รหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท ค่ะ หากถูกต้องแล้วให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องการพิมพ์ก็ให้กด No ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมามาหน้าจอแบบนี้ เพื่อให้เราบันทึกรายการต่อไป แต่เราจะไม่บันทึกแล้วให้เรากด Escape ออกเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้หน้าจอนี้นะคะ คือใบลดหนี้เราจะมีแล้วหนึ่งใบนะคะ ให้เรากด Escape ออกค่ะ Cancel ค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับรายการนี้ ขอบคุณค่ะ